สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 5 กันยายน 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ สีเหลืองสดใสนำโชคให้ทุกๆท่านทุกๆท่านนะครับ สำหรับหุ้นไทยนะครับ ช่อง vip tammada จะมาลงให้วันละ 4 คลิป 4 รอบนะครับ รอบหุ้นไทยเช้า หุ้นไทยเที่ยง หุ้นไทยบ่าย หุ้นไทยเย็นนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่างๆนะครับ สำหรับหุ้นไทยเช้าก็ออกไปแล้วนะ ออก 3877 นะครับ มาหมดเลยนะ ให้ 789 มา 83 นะครับ แล้วก็ 77 เด้งเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ ท่านที่โชคดีนะครับ รอบเช้านะ9โมง10โมงนะครับ รอบเช้านะครับ รอบต่อไปก็เป็นรอบเที่ยงนะครับ จะเป็นเลขอะไรนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะ พิจารณาดูก่อนนำไปใช้นะครับไม่ใช่ว่าจะเอาไปใช้เลยนะพิจารณาดูก่อนนะครับ มีเลขอะไรบ้างก็มาดูกันนะครับ หุ้นไทยเที่ยง4 5 6นะครับ เน้นที่5กับ6นะเน้นที่5กับ6เน้นที่5นะครับ5 2 2 5 5 3 3 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 7 7 5นะครับ ส่วน6นะครับ6 2 2 6 6 3 3 6 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6นะครับ ประมาณนี้นะ ตัวรองคือเลข4นะครับ รูด5กับ6เลยนะประมาณนี้ ส่วนเด่นบนนะครับ เด่นบนมาดูสิ2 3 4 5 6นะครับ ขอเลือกที่3 4 5 6นะครับ บนนะครับ ชนชอบก็จัดไปตามนี้นะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่าน เฮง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 นะครับ พบกันใหม่อีกทีก็หุ้นไทยบ่ายนะสำหรับหุ้นไทยเที่ยง ก็ขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีดกันนะครับมา ได้เฮได้กรีดกัน ขอให้โชคดีโชคดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงเป๋าตุงเป๋าตุงเป็นหลักนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่อง vip tammada ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ